ไปปิดท้ายครับจังที่บอกไว้ครับหลายคนตั้งหน้าตั้งตาทาอันนี้ล่ะ
ครับ อืม
นะครับว่าเป็นจังไหน
อย่าเฝ้าลุกไปใส่
อย่าเฝ้าลุกไปใส่ครับเฮามีของดีมาฝาก
อืม เออ
โตดีมาฝากครับมื้อนี้
ครับเห็นมีว่ามีกระแสนี่ทั้งบ้านกุดแค้นเก่าขึ้นอีกแล้วที่สองต้น
ปาดเตี้ย
ใช่ไหมครับเมื่อวานนี่
เอ้าซ้ำต้นไอ้อยู่ในวัดบ่
นะฮะ จักแล้ว บ้านกุดแค้นนะฮะ
ครับ
ต้นตะเคียนนะครับ
เอามาขึ้นแข่งกันเถอะเนาะบาดนี้
อืม จังว่า
แต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งกุดแค้นไปเบิ่งบ้านนี่ซะก่อนเพราะว่ารู้สึกเขาเคยซ่ากันคักเหลือเกิน
ครับ อืม
บ้านหยังก่อนนะมน
บ้านบุงเบาขี้เหล็กบุงเบาครับ
ครับ
อืม
เอาขึ้นจากน้ำชี
ครับ
เนาะครับจากการนิมิต
ฝัน
เหลียวเห็นฝันเห็น
อืม ครับ
ก็เลยลองเอาลองไปหาเบิง
ครับ
พ่ออีหลี
อืม
นอกจากต้นตะเคียนหาต้นยังพอบเรืออีก
ครับ
เรือโบราณอีกครับ
อืม
บ่ธรรมดานะครับมื้อนี้มีการเฮ็ดพิธีบวงสรวง
โอ้ อืมบวงสรวงขอเลขนี่ละเอาว่ากันชัดๆแม่นครับ
นะครับ เอาบอกกันชัดๆนี่แหละขอโตดีขอเลขเด็ดนี่ละ แล้วก็ได้มานำ
ได้มาพร้อม
เอาไปเบิ่งภาพยังไงครับว่าเป็นยังไงครับ
อืม
เอาน้ำมนต์
ครับ
มืออื่นนี่มือสำคัญ
โอ้ของชาวพระพุทธศาสนาวะ
ไอ้ยา
<laughs> เชื่อกันวะ
โอ้ย
<laughs> คำชะโนด2ครับ
ครับ
ป่าชาแตกฮะ
ปราสาทแตก ปอดเอียงเนี่ย
<laughs> อันนี้ทั้งไปภาษา
โอ้ย
บ้านชีเล็ก
กับ
บุ้งเบาเขาใหญ่
หลังจากที่ก้อนนั้น
กันทรวิชัย หลังจากที่เขาออกข่าวเป
ตะเคียน็
นซื้อแรกเลยครับ
กับ
ต้นตะเคียน ปรากฏเป็นยังสี่ครับ
หลังจากนั้นก็กระแสข่าวออกไป
โอ้ทั้ง
ซากันบักคัก
ซาบักใหญ่บักโต
คนได้ข่าวกับไปเอาผู้ใดนั่น
สารวัตรกลับไป <laughs>
โอ้ย เราไปตัวดีกันดิ
สารวัตรจราจรเมืองเฮา
โอ้
ท่านรองสารวัตรผล
ครับ
ร้อยตำรวจเอกผลมา
อ๋อเราไปจัดการจราจร
<laughs> จัดยังไงแต่เราก็ติด
<laughs>
<laughs> เนี่ยเงาฮะ
ปาดโท
อันนี้บ้านไก่ฮอดเด้นี่
โอ้ย
อีกประมาณกิโลหนึ่งครับ
คำชะโนด2
คำชะโนด2 ถนนก็จะมันดีครับนะ
ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<coughs> ผมตามไปครับ <coughs> หอไปฮะ
เขาสิว่าไอ้ทางขึ้นมองจอดรถอะไรติบานนี่
<laughs>
เก็บขั้นละ20 30ก็ว่าไปคำชะโนด40 เนี่ยเออ
จังวะ น่าจะเฮ็ดแล้วนะ ที่ผมยามตามดากไปนี่พี่น้องบ้านทุ่งนะเราได้ครับ
เอา เพิ่นเบิ่งของเฮาติ
แม่นครับ
โอ้ก็เลยไปเลย
หากินตามกัน
โอ้ครับครับ
มาพอดีคุณยายนี่72ปี
ครับ
เมื่อยป่ะยายบ่เมื่อยดอกเพื่อเลข
บ่เมื่อย ว่าจะได้โตดี
ว่าจะได้ตัวนี้เพื่อเลขเมื่อยเป็นยายก็สิไปสู้ๆว่าสันยกมือปั๊มโอ้
ครับ เพราะว่ายังท่านได้โตซื้ออยู่งวดนี้
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นต้องไปเบิ่งซะก่อน
ครับ
มืออื่นก็สิออกแล้ว
พี่น้องอย่าเฝ้าลูกไปใส่ฮะ
ครับ
มือนี่เพิ่นประกาศออกมาได้เด้ ว่า
ออกไม่เลยติตัวนี้
ออกไม่เลยครับประกาศเลยว่าเจ้าแม่ตะเคียนเพิ่นให้ตัวนี้ละ นะ
เอาจังสั้นเลยติ
เอาจังสั่นเลยเพื่อบ่ให้พี่น้องไปถูไปไถไปถูนะ
บ่ต้องถูยาก
ครับคือมือนี้เพิ่นมีพิธีบวงสรวงเจ้าแม่ตะเคียนครับ
ครับครับ
แล้วก็เสียงท้ายเลขเลย
โอ้
เสียงท้ายเห็นกันเลยอันนี้พี่น้อง
ครับ
มันเป็นมาตะอุดรหมดทีนี่
ครับโอ้เอานั่นมานำ
เอาขอจี้มาความ
ปั้นเขาจี้อันอยู่เทิงรถเมื่อกี้นี่ล่ะ
<laughs> ครับ
อันอยู่เทิงรถไอ้บั้งไฟนั่นน่ะ
เทิงคนไปคนมาครับ
เอา
หลวงพ่อกับมาคือกัน
หลวงพ่อก็มา
อันนี้เป็นช่วงเช้านะครับเพิ่นสิเฝ้ากลับเพราะว่าสิเฝ้าไปสันเพลเดี๋ยวบ่ทัน
ครับ บ่ทันและล่ะ
นะฮะ
กว่าสิย่างฮอดรถ
ครับเนี่ยเอาเข้าไปในบริเวณปราสาทครับ
โอ้ยโอ้ย
มีเมม แต่ก่อนที่เฮาไปที่แรกกันเนี่ยมีรถขายน้ำคันเดียวเด้
ครับ
บัดนี้ฮะเลี้ยงกันเสียไรครับ
ไหว
รีจอดจนแล้วนะ
ธรรมดาหรือ
ตึม
ขายดีอีกต่างหาก
ขายดีครับ
ครับ
นี่ก้มหน้าก้มตาขาย นี่ก็ขายน้ำเพื่อน
โอ้
นี่ฮะ
สุดโอ้ยเต็มเลย กลายเป็นตลาดนัดกัน
ครับขออภัยฮะ
คักกว่าตลาดนัด
<laughs> แต่ขอบอกครับ
เป็นยังครับ
แฟนคลับสกายไล่ มีสมองฮะ
เราก็ไปเปิดร้านขายอยู่หัน
<laughs> แมน
โอ้ยแสดงว่าเบิ้งอยู่นี่ปุ๊บเห็นตะเคียนปุ๊บเฝ้าไปเลยอ่านคิดการไกลเลยอ่านขาดเลย
แมน ที่เห็นนี่มีแต่แฟนคลับสกายไล่เลยครับนี่
ครับ
พอผมยางไก่มีแต่โบกมือใส่
โอ้ครับ
นี่ฮะก็โดยเฉพาะอยังยิ่งร้านน้องใหม่บิวตี้จำได้ปะครับเนี่ย <laughs> นี่
เอาหมู่บ้านไปหาอยู่แล้วบ่อยู่บ้าน ว่าจะเอาบักไฟไปให้แม่น
เอาบอกไปไหม นี่เนาะบอยู่หรอครับพอมาอยู่นี่แล้วนะ
โอ้ยสมพ่อ
บ้านแล้วครับอยู่นี่
เต้
น้องใหม่บิวตี้
บ่แม่นเรามาเฮ็ดผมอยู่นี่เห็นคนหลายๆเปิดร้านเฮ็ดผมอยู่นี่เลย
สติแล้วมาหาเบิ่งเลขคักๆเลย
อย่า
<laughs> พุ่นละพี่น้องที่จะไปเฮ็ดผมสร้อยผมดัดผมหรือว่าทับเล็บนะ
ไปหาเราอยู่คำชะโอ้ยบ่แม่นหาเราอยู่
ชุด
ไปขี้เล็กไปละ
หาอะไรอยู่นี่ละ ไปร้านแล้วบอยู่ครับ
บ่อยู่ปิดแต่แท้มื้อวานผมไปแล้ว
ที่ไปพิสูจน์มาแล้ว
ปิด พิสูจน์มาแล้วว่าสิเอาบังไฟไปให้
ไม่ได้กินซ้ำบักไฟ
บ่ได้กินซ้ำ หมดมื้อนี่ล่ะนี่
อันนี้บ่ได้ลงไปดินี่อยู่ข้างบนกัน
ครับ
นี่กับแผงลอตเตอรี่
ครับ
สกายไล่ไทยออกช่อง2เมื่อกี้2นิ้วเมื่อกี้นี่ฮะ
ขาดบ่ได้อันนี้ หามีเจ้าแม่ตะเคียนหม่องไหนหม่องนี้ก็ต้องมี
ครับ
อันนี้สิต้องมี
ลอตเตอรี่
ครับ
ผมว่าจะเอาไปขายอยู่ แล้วว่าเอามาขายมันยังบ่อยากขุมตาเขียวว่าท่านว่าค่อยจองแล้วว่าท่าน
จองจังใดเห็นถือเอามากกะหลายเลย ใส่อันฝาเปิดได้เปิดปิดปั๊บ
หมายถึงจองบางนี้จองบางนี้
อ๋อเตี๋ย
ครับแต่ว่าเราก็บอกเลขกันไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขแล้วครับเดี๋ยวผมสิอวยไปอยู่
ใส่นะ เราแปลว่าได้ใส่
จักเราได้เลขมาใส่บ่
บ่แม่นเราไปลักทูเตี๋ย
<laughs> สงสัย ไปถูเรามาบอกพี่น้อง
แม่น
นี่ฮะ
ส่งสิปานานั่น
แม่นดีใจหลายทีมงานเอาไว้นี่ครับ
ครับ โอ้
27
67 7103แสดงว่า7มาเตี๋ย
88 16/506มาแน่นอนเด้อจ้า
มันขึ้นหลายไปนะ เด้อจ้าโอ้
<laughs> เจ๊ใหญ่ยังกัน
โอ
ยังขอ้ให้รวยๆทุกท่าน
ครับ
ก็เจ้าหูว่านั่นเจ้าคือบ่ซื้อเอารถ
เราก็ซื้ออยู่ติดไว้หน่อยหนึงอยู่
<laughs> มาแน่นอน อาจารย์อิ๋ว
อาจารย์อิ๋ว
อาจารย์อิ๋วเสร็จว่าบ่ได้มาอิ๋วคุมวัดโพบ่เนาะ นี่มันอิ๋วบ้านน้องโน่เนาะบ่นี่
นี่ฮะ
นี่ คือบอกให้ฟังจังซี่ครับ
กับ
วางเข้าไปที่แรกกันคือเพิ่นเอาขึ้นมาขอนเดียวเป็นขอนน้อยๆไม่ตะเคียนนะเพิ่นอ้างว่าไม้ตะเคียน
กับ
บัดเดียวขึ้นมาคือไม้นี่ฮะ ตัวนี้ต้องเอารถแมคโครฮะไป ดันขึ้น
ครับ
เป็นขอนไม้ขนาดใหญ่
ครับ
นะครับได้ขึ้นมาทั้งหมดตอนนี้มี5ขอนไม้ครับ
ฮะ
แล้วก็พอเรือโบราณอีก 2เรือเอา2เรือ
ผู้ใด ไผเอาไปทิ่มไว้นี่
จักกะยังวะ หรือว่าลอยมาจากทางอื่นกับโมโห
เป็นต้นจบเจือเลยเด้นี่
เป็นต้นบางใหญ่ฮะ
ครับ
เพิ่นว่าต้นตะเคียน
ครับ
แต่เฮามันต้นตะเคียนมันต้นย่างบ่
จัก
ตะเคียนคือเพิ่นนั่นละเพิ่นว่าตะเคียนกับตะเคียนนั่นละ
เพิ่นว่าตะเคียนตะเคียนเพิ่นรถครับ
อันนี้ว่าลงไปเด้ฮะเนี่ย ท่านลงไปฮอดหม่องที่เพิ่นกำลังทำพิธีบวงสรวง เดี๋ยวผมกำลังลงไปครับ
ปาดหาขอนพุ่นน่ะ
<laughs> ตอนนั้นที่เขาไปมื้อแรกถนนเส้นนี้โล่งจึงเปิง
ครับ
บ่มีหยังยัง ไปมื้อนี้ฮะ
ใส่ละเรือโบราณเห็นมีบ่เอาขึ้นมาหรือยัง
<coughs> กำลังลงไปครับกำลังลงไป <coughs> ขอไปฮะ
เห็นบ่นี่เห็นบ่แบบ
ไปตันเลยนะ
เปิดฝาเอาเห็นบ่เสื้อผมนี่เต็มไปหมดอ่ะ
ยางตำกล้องอีกแล้วไม่ใช่เนี่ย เนี่ยกำลังลงไป นี่
ก็บรรยากาศคล้ายคำชะโนดอยู่เลยนี่บ่มีหม่องยางมีต้นไม้หลายๆนี่สูงๆเนี่ย
แม่นว่า ครับ ทางลงไปแคบๆครับนี่ผมก็
<coughs> นั่นล่ะ
นี่
คำชะโนด 2
ทาง คำชะโนด2คือ คนนี่ผมว่าประมาณเกือบเครื่องหมื่นฮะ
นาคีจบไปแล้วบอกเขาเจ้ามาเฮ็ดเรื่องนาคา
<laughs> นั่นก็อยู่นี่วะนาคา
เดี๋ยวนี้
ห้องก็ไปไทยเองเราเพียงกัน
แม่น <laughs>
นี่ครับพอตะลงไปใกล้สิฮอดฮะใกล้สิฮอดหม่องลงก็สิมีป้าย ให้ถอดรองเท้านะ
นั่นคือกันเลยเห็นบ่
กติกาเตี้ย
อันนั้นใครถอดที่กันเห็นบ่เส้นทางก่อนสิย่างเข้าไปคำชะโนดนั่นน่ะ สิมีสะพานเข้าไป
ผมเลยแล่นเข้าไปเส้นหลัง
อู้นี่ตีเรือโบราณ
ไปเจอเรือโบราณนี่ฮะ
บ่แม่นอันเขาเอาใส่แข่งอยู่ไอ้
นี่ไง
ลำชีนี่ที่นา วัดเจริญพลนี่
อาจจะเป็นไปได้ <laughs> บ่ฮู้ครับเพิ่นมาโบราณล่ะ
ครับ
สังเกตว่าเป็นเรือที่ขุดเอา
เรือท่อนเดียว
เรือท่อนเดียวหรอกเป็นต้นไม้ที่ขุดเอา
เฮ็ดจากไม้ ครับ
ขุดเป็นท่องนะฮะโบราณว่าจังซี่
ก็เห็นไอ้อยู่นั่นก็ใส่อยู่เด้
ครับ
อยู่ไอ้อิหยังก็
คำชะโนดบ่
โอ้ยครับอยู่อีกแล้ว
คำชะโนดมีบ่
อยู่แก่ดำมาละน้องแก่ดำก็มีอยู่
ครับแต่ว่าเรือนี่เขาเอาขึ้นมาลักษณะขึ้นมาทีแรกเนี่ยมันสิเก่า
ครับ
แต่ว่ามาฮอดปัจจุบันนี่ขาวไปเบิดแล้วครับ บ่ฮู้ว่าเรือถือหยังคือขาว นะ
ครับปาด
นี่ชาวบ้านครับตึมครับผมก็เลยย่างไปเพิ่นให้ถอดรองเท้าเพิ่นไว้ผมย่างออกไปผมเผลอผม บ่ได้ถอดรองเท้านะก็เลยย่างไปท้ายตอนบวงสรวงนี่เพิ่นกำลังสิเปิดนะบวงสรวงแล้วก็สิเปิดให้โตดีว่าโตใดเพิ่นมาบอกถอดรองเท้าละผมต้องถอยขึ้นมา
นั่น นั่น โอ้ ขาวคักสนบาทนี่
ขาวครับอาจจะถูกหมอกก็ถึงอย่างอย่างนึงนี่แหละ ถึงหมอกวะ
หมอกครับ
หมอก
ช่วงนี้หมอกลงแห้ง
เอตี
ปาดปาดเลือดจากล่ำแล้วนะ
เรือสองลำครับ
โอ้
สองลำมันสองลำ
ครับ
ครับแล้วก็ขอนไม้บางใหญ่อีก5ขอน
โอ้โห
ขอนน้อยขอนหนึ่งนะฮะขอนใหญ่4ขอน
ครับ ปาด
นี่ครับ ถูกมัดไปด้วย ผ้า8สี9สีพละ
บ่แม่นสิมีอีกอยู่ติ
จากเด้อบานนี่ ต้องให้เพิ่นเสียงไทยที่นึง อยู่ในลำซี่หม่องใกล้ๆกันไม่ขนาดนี้มันอยู่น้ำกันยังไงครับเนี่ย
เอา
ลำซี่ก็แม่นลำซี่ใหญ่เด้ เนี่ยกล้วยกันอยู่จะทาได้บ่แล้ว
ก็จังว่า
เจ้าไหนยังไปฝันเห็น
ครับ
พี่น้องอย่าเฝ้าไปใสครับเพิ่นกำลังบอกเลขฮะ ประกาศบอกเลย
ครับ
ต่างคนต่างจดต่างคนต่างจดครับ เดี๋ยวไทยๆเดี๋ยวทีมงานเฮาสิขึ้นบอร์ดให้เบิ่งอยู่เพิ่นเขียนใส่กระดาษนะเนี่ยฮะ
นี่
นี่เพิ่นประกาศใช่ไหมจดกันแล้วครับ
เขียนเลย
นี่ฮะ
ครับ
ตัวเดียวกันทั้งเบิดประกาศแล้วครับนี่
ตัวเดียวกันหมดเลยติ
แม่นครับ
โอ้
16 19 49เลข3ตัว372 379ครับประกาศบอกเลย
ก็บอกบ่หลายตัวปานใดได้ล่ะ
เลขตัวนี้พี่น้องตอนนี้16 19 49ตอนนี้บ่มีขายแล้วนะครับ
ติ
บ่มีขายตาม
หมดแผงเลยติ
<laughs> บ่แม่นบ่มีขายตามร้านขายตามมะฮุง
โอ้ครับครับ
แต่ว่าลอตเตอรี่ผมบ่มั่นใจ แต่ว่าผมเอามาแล้วครับผมซื้อมาแล้ว19 16นี่
ครับ
49 372 37เดี๋ยวคันพี่น้องจดว่าท่านฟังว่าท่านเดี๋ยวช่วงท้ายๆนะฮะเดี๋ยวสิขึ้นบอร์ดให้เบิ่งอยู่
นะครับอันนี้อย่างนี้
น้องดีม
อ๋อน้องดีม
หลานสาวผมนี่แหละ ไปคือกัน นี่นฮะ
แล้วน้องสาวบ่ไปนำติพุ่นน่ะ ผู้จ้อยๆน่ะ
ไปหาทางหน้า
เดี๋ยว
ไปพอหลายคนอยู่ นี่ฮะหลังจากบอกเลขบอกหวยเรียบร้อยได้กันสุขพ้นนาทนตาแล้วกลับครับวันนี้ฮะไปเบิ่งตอนกลับครับ
เอากลับได้ติ
กลับครับ ไปเบิ่งตอนกลับครับนี่ถนนที่เขาเดินลงมานะฮะ
หนามน
ครับ
อีหยังเนี่ย
คำชะโนดป่ะนี่ <laughs> เดี๋ยวก่อนนี่
บ่ได้ต่างกันเลย
บ่ต่างกันเลย
บ่ปานกัน
จังสี่เลยครับ
จังสี่แหละฮะคำชะโนดก็แบบนี้แหละโอ้ย
นี่ฮะผมต้องยกกล้องท้ายสูงๆฮะนี่คุณยายบอก
บาทห้ามืออื่นอันตัวหนึ่งเก่ามานี่
1916เข่าเด็ด
แตกคักกว่านี้อีกปลาซ่า
ปลา <laughs> สิบ่เป็นปลาซ่าเลยบัดนี้แปนเอิดเติด
แปนว่าแล้วเขาก็จะรักษาสภาพภูมิ ประเทศไว้สักก่อนเนาะเพื่อสิได้ขัง
นี่ <laughs> อันนี้ด้านหลังนะฮะเมื่อกี้ผมถ่ายไปด้านหน้า เนี่ยทั้งนักเรียนทั้งนี่ด้านหน้าครับ
วัดนี่สิวัดจะเลื่อนลงเรื่องมาคักสิต่อไปนี่
โอ้
สิว่าได้ไอ้กฐินบักหลายตินี่
บ่ต้องห่วงครับ
ผ้าป่าสิบ่ได้บักคักตินี่
ผ้าป่าบ่ต้องฮอดผ้าป่าดอกมืออื่นนี่ละ
เยอะ
<laughs> บอกตรงปันนี่ตรงบ่เหรอ บ่ฮู้ละ
มืออื่นแหละคำตอบ
ไปแล้วน้องไม่ลงไปแล้ว
แต่ว่าก็จังได๋ก็กลับไปแน่ก็ดีเด้
กลับไปใส่กลับไปเบิ่งใหม่บ่
ซื้อกลับซื้อ
โอ้ย วันกลับไปเบิ่งใหม่อีก
คือขึ้นลงจังหน่อยวะ
ขึ้นลงมาบ่
ขึ้นลงจังหน่อย
เพิ่นว่าบ่ให้กลับดิ
ไม่กลับดิ
บ่ให้กลับซื้อตรง
ๆเอาจังซั่นเลยดิ
แม่นครับ
ปาด
3เดือนนี้สิมีขายบ่น้อนี่เนาะ
จังหวะ
ลอตเตอรี่แผงสายพยอมนี่มีขายบ่น้อเนาะตัวนี้เนาะ
ก็ยังเหลือหลายมั่งลอตเตอรี่เพิ่นเห็นผมเห็นกลางไว้หลายอยู่
อยู่ไสก็ฮะสายพยอมไสก็
อยู่แถวหลังตลาดนั่นล่ะ
หลังตลาดสดสารคามนะ
ครับ
อันนี้มีทุกโตนะครับเป็นมีขายทุกโต
เห็นมีเพราะว่าเห็นมีฮอตเลขชุดเลขหยังพุ่นละ
โอ้
นะครับ
ชุด12 ล้าน
90 ล้านมีบ่คือ
อันนี้ก็ล้านสาว
10 ล้าน
อาจจะมี ครับ
โอ้นี่ฮะเดี๋ยวสังเกตใหม่ฮะสังเกตใหม่
สังเกตหลวงปู่มันก็ถอดรองเท้าเด้นี่คือหลวงปู่นะฮะที่มาจากนครสวรรค์ที่เพิ่นมานิมิตนะฮะ มานิมิตเห็นว่ามีต้นตะเคียน
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่ออยู่
ครับ
ฝันแม่น คันมีโอกาสได้ถามผมก็จะไปถามหลวงปู่ยกหลวงปู่ก็ว่าฝันว่า3ตัวตรงๆโลดคันนิมิตแม่นปานนี้ซะเนาะ แม่นบ่
เอาหาลังเทือครับบ่บอกตรงบ่ได้เด้ หาลังเทือไอ้ไขไอ้อิหยังเกาะไขลิขิตฟ้าไขชะตาฟ้าขึ้นมาเนี่ยฮะ
บอกตรงบ่ได้
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้แล้วบอกตรงบ่ได้จังได้บอกแล้วเนี่ย19 16 72
ก็บ่ตรง เอาก็บอกหลายตัวอยู่เด้ให้เลือกเอา
ครับอันนี้ผมขากลับผมขึ้นรถมาแล้วฮะ
ครับ
หางแถว ครับห่างจากไอ้ต้นตะเคียนนี่3 กิโลครับ
โอ้
<laughs> พี่น้องย่างจอดนี่ฮะจอดเรียงกันสไลด์นี่หางแถว3 กิโล
สวนกันบ่ได้นะไม่ได้นี่
บ่ครับ
โอ้
เบิดซิด
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องที่จะไปบ้านชีเล็กบุ้งเบา
ครับ
ที่เพิ่นพ่อต้นตะเคียนนี่อย่าไปครับ
เอาบ่ไปสิได้ตัวดีจังไหนเนาะก็ต้องไปเอาต้น
เพิ่นบอกเลยไหมเพิ่นบอกเลยมันเขียนไว้นี่ไหมเนี่ยยกกระดาษข้างหลังเนี่ยฮะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้น
มีเพี้ยนอีกเครื่องมืออื่นมีอีก
มันสิหลายตัวสิเนาะบัดนี้เนาะ
จากเรามืออื่นเศร้าก็ยังมีเวลาดิเนาะครับ
ว่าจะอยากไปเบิ่งอยากไปศรัทธาไปทำบุญทำหยังก็ไปได้
พอสิไปเอาอันนี้ละ
สิไปเอาบ่มีผู้ใดนั่นเนาะสิไปเอา
เอาอันนี้เลยเนี่ยเสีย
แต่ผมถามส่วนใหญ่ก็ไปเอาแนวเดียวนี่ล่ะ
ครับยังมีเวลาอีกมือหนึ่งอยู่เนี่ยนี่
มื้ออื่น
เพราะว่ามืออื่นกับกวดเพิ่นสิไอ้หมุนวงล้อ
มือนี่ก็ซ้ำนี่ มือเลขออกสิซ้ำใด
อาจารย์ว่า ผมว่ามืออื่นกับบ่หน่อยก็นี่ดอกเอา
ผมว่ามืออื่นหลายกว่านี้ซะ
เครื่องมือนี่อย่างหน่อยเศร้าฮอดเที่ยงนี่
ครับ รถสิมันเป็น5-6 กิโลมันสิจอดบัดนี้
โอ้ยบอกเท่านั้นครับ
ผมก็สิไปจอดไว้บ้านแม่ผมหมดดอกนะย่างไปเอา วันชิเล็กกันล่ะ
อ๋อครับนี่เอาไว้เบิ่งครับ
ครับ